แต่ทำไมเราไม่ให้พี่เอใส่รถไปเลยอ่ะ
ถือไว้สิถือไว้ก่อน
เดี๋ยวอีพี่ป่องอาจจะด่า ไม่ได้ดูเลยโอ้มีอะไรบ้าง
จำไม่ได้
ไม่เป็นไร
ฝอยทองกาแฟอะไรประมาณเนี้ย
ช่างเถอะ มันก็ยังอยู่แค่10 กว่าบาท ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
สวัสดีค่ะสงสัยแอดนิชชี่แบตหมดนะคะเพราะว่าโทรไปก็ไม่ติด ใช่อันนี้เจ๊พาวนะคะแอดเถื่อนค่ะ <laughs> แอดเถื่อนรอเฮียอยู่ข้างล่าง ดูหน้าเฮียไปก่อนนะคะ ดูหน้าเฮียไปก่อนแอดเถื่อนเองค่ะ สงสัยนิชชี่แบตหมดนะคะ หน้าจอก็เลยค้าง แอดพราวเถื่อนใช่แล้ว วันนี้แอดมีหน้าที่แค่ไลฟ์รับและไลฟ์ส่งแค่นั้นค่ะ <laughs> ส่วนข้างในแอดนิชชี่เป็นคนรับผิดชอบ
วันนี้ส่งแอดมารวม
ฝอยทองน้องพลอยฝอยทอง
อะไรพลอยอะไร
อะไร
พลอย
ฝอยทอง
พลอยกลับห้องไปนอน
ไปนอนได้แล้ว
พลอยกลับไปนอน
เจ๊กุ๊กอยู่ไหนตามพลอยไปที แอดสลับร่างกันเหรอคะ อ๋อเปล่าค่ะเมื่อกี้พอดีว่าลองเข้าไปดูไลฟ์แล้วมันค้างก็เลยลองโทรหานิชชี่ดู ปรากฏว่าโทรไม่ติดสงสัยเครื่องดับไปแล้วใครอยู่ข้างบนประกาศหานิชชี่หน่อยค่ะอยู่ไหน แต่กล้องเรือนเราก็หายไปแล้วค่ะ แอดขอเหงื่อเฮียให้หน่อยโอ้โห แอดใจง่ายอีกแล้วมาจนได้ <laughs> เปล่านะวันนี้แอดมาทำบุญ
มาไหว้พระ
แอดมาไหว้พระแอดเพิ่งมาถึงเทอร์มินอลตอนประมาณบ่าย 2 โมง
อยู่ข้างบนลงไม่ได้แล้วค่ะ
เอาเหรอตากล้องอยู่ข้างบนลงไม่ได้แล้ว แอดมีร่างเดียวค่ะอันนี้แอด เจ๊พาวนะคะแอดเถื่อน ขอบคุณนะคะที่คิดถึง เดี๋ยวรอไลฟ์ส่งเฮียแล้วกันเนาะ แอดมาไหว้พระไกลไปนะคะเขาบอกไม่ไกลเลยค่ะแอดก็ขับรถมาเรื่อยๆแอดได้ของฝากไหม ทีมงานได้ค่ะทีมงานได้พวงกุญแจอันเดียวส่วนแอดเหรอคะนกตลอดค่ะ เรือนหอรอผลิตมีแอดกี่คนคะชอบอ่านแคปชั่นมาก ก็ ม
แอดใส่บาตร
ีสายบาปค่ะมีสายบาปเขียนแคปชั่นโพสต์หื่นๆแล้วก็แอดนิชชี่ แล้วก็ แอดเถื่อนค่ะใช่แล้ว แล้วก็มีทีมงาน เพื่อนๆกันนะคะ เอาโชว์ค่ะโชว์พวงกุญแจ
จากการ
แคปชั่นเป็นหน้าที่ของสายบาปเองใช่แล้วค่ะแคปชั่นเป็นหน้าที่ของสายบาปแอดดื้อไหมวันนี้แอดไหนคะแอดไหนดื้อ คิดถึงพี่แฝดใครคิดถึงพี่แฝดเดี๋ยวจะฟ้องเฮียน้องพลอยเหรอ แอดนกใช่แล้วค่ะเอ้ยต่อไปนะไม่ต้องเรียกเจ๊พาวนะเรียกเจ๊นกไปเลย <laughs> แอดขอเปลี่ยนชื่อค่ะ
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนอีกแล้ว
เปลี่ยนนกเปลี่ยนชื่อ
แอดจะเปลี่ยนชื่อทุกครั้งที่
ครั้งที่ Live
Live <laughs> ทุกคนจะงง ถ่าย PFC ให้ดูหน่อย PFC มีน้องๆมายืนรอ เท่านี้นะคะ แต้มบุญมาแล้วเจนกจิ๊บจิ๊บ <laughs> เจนก ได้ฉายาใหม่แล้วเจนก นกทุกงานค่ะ ประกาศหาแอดนิชชี่นะคะใครพบเห็นแอดนิชชี่ <laughs> ฝากบอกด้วยว่าทีมงานรออยู่ข้างล่าง <laughs> แล้วก็จะกลับกรุงเทพเลยแอดนิชชี่ไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> เจแนนรักสายบาปไหมขอพวงกุญแจหน่อยตอบหน่อยค่ะเจแนน
ใครคือสายบาป
ใครคือสายบาป
ใครคือสายบาปอ่ะ
ใครคือสายบาปเจแนนไม่รู้จัก
ไม่รู้จักใครคือสายบาปหรอ
แอดแต่ละท่านรู้จักกันมาก่อนไหมคะไม่รู้จักค่ะ <laughs> ไม่อยากรู้จักด้วยค่ะ
ถ้าเลือกได้ตอนนี้ก็ไม่อยากรู้จักนะ
<laughs> เห็นไหมสายบาปได้ยินเจแนนพูดไหม
ถ้าเลือกได้ตอนนี้ก็ไม่อยากรู้จักนะ
ไม่ดันค่ะข้างล่างไม่มีใครดันค่ะเราตั้งแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยมากตอนเนี้ย
มีรั้วกั้น
ใช่มีรั้วกั้น
คิดว่าจะนกไหม น่าจะนกน่าจะนก
มาแล้วเออเบิลเนี่ยสายบาปก็มานะคะนิชชี่ก็มาแล้วก็เจ๊พราวก็ไปค่ะไปเจอกันได้นะคะไปเจอกันได้นะ15 กรกฎาคม ใครมีอะไรมาให้เฮียเซ็นเฮียนั่งรอเซ็น1 ชั่วโมง
1 ชั่วโมงไม่น่าจะพอนะ
ไปกันเยอะๆนะคะ
ไม่ตัดแต่ว่า
แอดเป็นคนตลก <laughs> แอดเป็นคนตลกแล้วก็นกทุกงานค่ะฉายาแอด ผลิตรู้หรือยังว่าเมียโดนหวยแดก
ใช่ใช่
น่าจะรู้นะคะเพราะผลิตก็โดนแดกเหมือนกัน <laughs> อะไรวะ
เจอเลยค่ะ
อะไรนะ มีข้อกันครบเลย แอดแต้มบุญสูงแต้มบุญสูงตรงไหนคะแอดไม่ได้อะไรสักอย่าง แอดไม่เคยได้อะไรสักอย่าง เฮียแจกลายเซ็นกี่โมงอันนี้รู้ไหมเมื่อกี้เฮียพูด
น่าจะ6 โมง
เฮ้ยเฮียลงมาแล้วค่ะเฮียลงมาแล้วเฮียลงมาแล้ว เฮียล ลงมาแล้ว เฮียมาแล้วค่ะเฮียมาแล้ว พี่ปังคะ อ้าว อุ้ย จับมือหน่อย เฮียไปแล้ว เราจะมาส่องเฮียตรงกระจกรถแล้วกันนะคะ มองเห็นไหมอ่ะ เราดูเฮียตรงนี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าข้างหน้ามีคนเยอะ มองเห็นกันไหมเอ่ย ดูหน้าพี่เอ๊ะ
พี่เอเฮียกลับเลยไหม
เห็นไหม เฮียมาแล้วเห็นเงาเฮียไหมคะเห็นเงาเฮียไหม
อะไรเนี่ย
เฮียคะ เฮีย มองไม่รู้เรื่องแล้วเห็นเงาเฮียไหม โอ้ย ใครอ่ะ ใครคือผู้โชคดี เฮียบ๊ายบาย เห็นป้าตอน เขาคือใครหรอ อ๋อแม่ อ๋อ เมื่อกี้คือแม่เฮียนะคะ จุ๊บเฮีย
แม่เฮีย
สองข้างเลยใช่แล้ว
ไปที่รถกัน
เรากลับรถกันเถอะ ไปที่รถกันเถอะ รถเราจอดอยู่ชั้นไหนเนี่ย แอดไปแล้วนะคะ ไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย